United Family Edutainment สื่อเสริมสร้างพัฒนาการ สร้างความสุข สนุกกันได้ทั้งครอบครัว ด้วยการ์ตูนแนว Edutainment หลากหลายรูปแบบ นำโดย Barney ไดโนเสาร์สีม่วงตัวโต ที่จะพาน้องๆผจญภัยในโลกแห่งจินตนาการ โทมัส หัวรถจักรสีฟ้า กับภารกิจขนส่งสินค้ามหาสนุก เรียนรู้การทำงานเป็นทีมไปกับ Bob the Builder ตอนใหม่ล่าสุด พร้อมตัวละครใหม่ๆในภารกิจที่หลากหลาย
Bob and the gang have so much fun. Working together, they get the job done.
สนุกกับท่าเต้นบัลเล่ต์ใหม่ๆกับแองเจลิน่าและผองเพื่อน
Dancing star with big dreams, Angelina Ballerina, la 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 la.
ตื่นเต้นกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน พร้อมเอาใจช่วยนักดับเพลิงแซม ในการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ไปกับ Fireman Sam ยอดตำรวจดับเพลิง
If you're stuck, give him a shout. He'll be there to help you.
เรียนรู้ธรรมชาติและความสดใสน่ารักของเพนกวิน ในดินแดนแถบขั้วโลกใต้ไปกับ Pingu ในปี สองพันสิบสาม United Family Entertainment มาพร้อมกับซีรีส์ใหม่ๆของ Barney บ๊อบ โทมัส และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ที่จะเสริมสร้างพัฒนาการ สรรสร้างความสนุก ความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัว พิเศษสุดด้วยตอนใหม่ล่าสุดของ Thomas and Friends ตอน Blue Mountain Mystery พร้อมให้น้องๆสนุกกันได้ในโรงภาพยนตร์ พฤษภาคมนี้
Find out in Thomas's exciting adventure, Blue Mountain Mystery, the movie. Coming soon to a cinema near you.